วันนี้นะครับเราจะไปกันที่จังหวัดอยุธยานะ โอ้โหอ่ะฉลาดใสสวยนะ เออ มันก็มีมาสักตัวกับมังสักตัว เดี๋ยวก็บอกเอาพี่ศักดิ์เซียนกระมังเซียนกระป้าก็มาเอาดี นี่ไงปลาเล็กกิน สายยูน้อย ร้อย ร้อยกว่าเลย โอ้โหเมื่อกี้ตีน้ำใหญ่เลยอะ ครึ่งโล เฮ้ยเฮ้ยมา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  เฮ้ยอยู่นี่หว่า อยู่สิครับ
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
ต่อไม้ต่อไม้ เป็นไง โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We are Angler Channel ยึดเค <laughs> เฮ้ย วันนี้นะครับเราจะไปกันที่จังหวัดอยุธยานะครับ เราจะไปแพ แถวแถว กลางเมืองเลยนะครับ แพ เมืองอยุธยาเลยนะครับ พอดีนักเกียรติส่งมานะครับ ที่นี่ค่าหัวหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทตกกี่คันก็ได้นะครับ ตอนนี้นักเกียรติเขาไปเฝ้าหมายแล้วนะครับ ก็คือเขา ก่อนหน้านี้นะครับ มีนานาตกกันแล้วบอกว่ามีตัวใหญ่ ๆ เข้า มีทั้งปลาหลากหลายนะฮะทั้งปลาม้าปลาสารพัดปลาเลยนะครับ วันนี้เราก็จะไปตามล่าหายักษ์กัน เราจะไปพิสูจน์กันว่าหมายนี้มีตัวหรือไม่นะฮะชื่อแพอะไรผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปถึงหมายกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะครับสิบห้านาที ก็กว่าจะไปถึงก็ประมาณอีกชั่วโมงนึงลุยครับ ใจมันรักครับ เผื่อเราจะเจอยักษ์นะฮะสิ่งที่ตามหา เราเดินทางเข้าหมายกันนะครับ ดูว่าจะตามล่าหาไอ้ยักษ์ แม่น้ำเจ้าพระยาที่อยุธยาเจอหรือไม่ ติดตามชมครับ สู้ๆ angler ลุยครับ วันนี้ต้องในงัด Let's go อยุธยา ไป มีแต่ทุ่งนาแล้วนะ เอ้ย ยามเมืองเก่าของเราแต่ก่อน แต่อาวรณ์นาศนา เอามานะครับ เข้าเมืองอยุธยากัน
Two hours later.
รถโอ้โหอุบัติเหตุตลอดทางเลยอ่ะติด สิบโมงมาถึงนี่เที่ยง เที่ยงครึ่งหรือสองชั่วโมงครึ่งนะ โอ้โห แม่งยังวิ่งไปนครสวรรค์ โอ้ย อะไรรถติดขนาดนี้ <coughs> อ่ะลุยต่อไปครับมาถึงนี่แล้ว สวยมากเลยท่านผู้ชม ทุ่งนานั้นล้วน เราไปไหนกันนี่ นะครับวิ่งมาร้อยสองโลนะท่านผู้ชม ล่ายักษ์ร้อยโล <laughs> ของแท้อ่านี่นะครับ มาถึงหมายนี้ร้อยสองสองโลนะ เจอนะโจ้สวัสดีครับโจ้ครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากันไกลแล้ววันนี้
หายไปนานครับ หายนานครับ
เออหายนานอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยว เอาของลงไป
ฮัลโหล
โอ้ นี่นะครับ มาถึงหมายแล้วนะครับ
บรรยากาศ
โอ้บรรยากาศดี นี่ไม่ใช่วัดนะนี่บ้านโรงเรียนนะครับ อีโอ้นี่วัดทั้งนั้นเลย แต่ไม่น่าจะมีตัว นี่นะครับมาถึงหมายแล้วนะโอเคท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยว ลงคันหน่อย
เปิดเปิดแต่ว่าไม่ค่อยมีชื่อเท่าไหร่ ลงสีเก่า
โจ
ลากเข้าตอไปแล้ว อืมปลากินปุ๊บลากเข้าตอไปแล้ว
กินเนื้อตะกั่วไหล
ถือว่ากินนะ
กินกุ้งเหรอ
กินกุ้งครับผม
โอ้โหอ่ะฉลาดใสสวยนะ
ฉลาดไส้สวยครับฉลาด
ต้องขูดเอาเนี่ยมันก็คือสายพันธุ์เดียวกับปลากายนะไม่ต้องคิดเยอะนี
ป่ลายปลายปลายติ้งน้อยเดียวเลยติ้ง
เออติ่งนิดเดียว โอ้เกี่ยวกุ้งทำไมเบ็ดเล็กจังวะ
เบอร์สิบ
โอ้โหนิดเดียวเองโอเคท่านผู้ชม
ใช้ที่นุเบอร์สี่
ได้กินได้กินตัวด้วยตัวละ โอเคท่านผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้เดินทางมาถึงหมายแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมเกี่ยวกุ้งไว้อันหนึ่งเผื่อตกปลาม้านะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้มีตอป่ะข้าง
ไม่ค่อยติดหรอกครับ
ๆไม่ค่อยติดนี่คือ
ติดแต่ไม่ไม่ขาด
การติด
พอพอมีมั้ง
ไม่ขาดขาดแต่ไม่ขาดทั้งตัว
ตัวอยู่ยังไม่มีใครเสียเลย
โอเคท่านผู้ชม
ลองปลาม้าดูครับ
ผมว่าปลาม้ามันน่าจะอยู่แถวแถวนี้แหละ
ใช่ ใช่เปล่า
แถวนี้แหละเดี๋ยวก็ได้
ลองเปิด sounder ดู
ผมผมลุ้นให้ได้ปลาม้าสองโล แล้วก็ไปบ้านแล้วทำอาหารลง
โอ้ยน้ำมันไม่ลึก
ไม่ลึกใช่ไหม
ไม่ลึก
ไม่แน่
เดี๋ยวลองตีเสี่ยงไปทางนู้นดู
สี่ป๋องเลยสองสี่แล้ว
ใจเย็นดิ
สวยเลย
ยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะ
อ่า
โอเคท่านผู้ชม อันนี้คือปลาม้า อีนี่คือตกสวายนะฮะ
น่าน้ำแดงน่าจะมันไหมตรงนี้วะ
โจ้คันไปวางริมสุดเลย
อยู่ตรงไหน
ริมสุดเลยถ้าเกิดตีสไลด์เสียงอ่ะ
โอ้โหหมดเลยเฮ้ย
นู่นน่ะกลางร่มเดินดูดิ
หมดตะปูนเว้ย
ที่วัดนี้เสาเยอะเว้ย
เอานะครับ มาแล้วนะครับ เราก็ต้องทำให้มันสุดครับ ขับรถสองชั่วโมงครึ่งแม่ง สบายใจเลย
เชิงนี่
ไหนที่นี่เหรอ
เนี่ยวัดอะไรวะตรงข้าม
แม่กลับบ้านยังไม่นอนนี่ไป
แค่อุปกรณ์ก็เท่าไหร่แล้วสองคันเนี่ย เอาละมา
เอาแล้วท่านผู้ชม
ไม่ได้ตกนานไปตกแต่กระพง
เล่นคันดี
หมดแล้วเตียน
เหลือเวที
แต่บอกเมื่อกี้เสียน้ำจืด
เมื่อกี้ยังบอกว่าเซียนอยู่เลย อ่า เมื่อกี้เอามือเอามือเอามือ
โหลดหมดแล้ว
ตกเรือหมดแล้ว
ดูแล้วได้สวายยากเลย
โอ้ถ้าตีอย่างนี้ก็คงไม่ได้แล้ว
เหลือเวที
ถ้าตีอย่างนี้ก็คงไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องตีไกลแค่เกือบเกือบกลางมันน้ำมันแรงมาก
ไม่เมื่อกี้เอาคอนเทนต์ให้คนดูได้ดู
เทสเทส
เออคอนเทนต์คอนเทนต์มันยังไม่เลิก
นี่
นี่คือมาเปลี่ยนเหยื่อให้
โอ้พี่ใช้เป็ดสองตัวด้วยพี่ทำอะไรติ
อันนี้คันใครนะคันกลางนะคัน
คันผม เฮ้ยไหนคันของใครไม่รู้ ผมผม
อันนี้ตีอะไรวะ
นี่แหละขนมปัง
น้ำ
ขึ้นนะ
เฮ้ยได้ยกคันแล้วมั้งนะเกียร์ นี่ไงตะเพียนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกระมังเข้าเข้ากล้องเข้ากล้อง
โอ้ย ไซส์สวยๆมากเลยอะพวกปลาเกตนะไซส์สวยมากเลยนะ
เก็บตัวสวยด้วย
สวยมากเลยเอาจริงเขาได้ได้
อ้าววันนี้ผมมีปลากินแล้วครับ
อ๋อ
นี่ครับ อ้าว
สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยดูตัวดิตัวฝ่ามือเลยอ่ะโอ้ยเย็ดเค โอ้ตัวใหญ่นะโอ้โหใหญ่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 
มันไซส์ใหญ่ๆทั้งเลย
ปากออกเด้อดูดูเป็ดดูเด้อ
ไหลๆนี่ปลากินเนี่ย
เออมันอยู่ เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะได้เยอะ ใสสวยด้วย
เดี๋ยวเรามาถ่ายตอน
ทอดทอดตำจิ้มซีฟู้ด
อ้าวดักไว้สองฝั่งเหรอ
มีกุ้งขึ้นมาสักสิบตัวดิ
ปลาหมาต้องตรงตีฝั่งไหนพี่ อ๋อนี่ผมก็ย้อน
ตัวใหญ่ด้วยวันนั้นเขาลงเนี่ย กลางวันเนี่ย
<coughs> อันนี้ดัก
แต่ไม่ได้
อันนี้มันดัก
มีกุ้ง
ไม่มีเลย
สามสี่ตัว
ใส่ใส่ถุง
แค่ถุงที่ผมมัด
เออ นี่เขาหากุ้งดักกุ้งไว้นะครับ
เกี่ยวไป ออกเกี่ยวขึ้น แล้วก็ไอ้ข้างๆนะ ผมก็เดินจิก มันหนอนปาก มันตกใจ
เบอร์สี่
โอ้ติดโดนจิตเลยเหรอ
พี่รู้เบอร์สี่
ไม่ตี
มันได้แหละพี่เขา อ้าวปลาต่อแล้วครับคันผม
ต้องรอน้ำลงเนาะ ลง ลงพักคน เพราะเอว
นี่นะครับ โอเคท่านผู้ชมยังเงียบนะครับไงครับพี่โจครับ
ร้อนครับ
หลอนบ้าอะไรเราล่มขนาดนี้
ร้อนใจครับตอนนี้
<laughs> ปลาหน้าตาเป็นไง
ยังไม่เห็นเลยไม่รู้จักเลยครับ
ไม่เห็นเลยปลามงปลาม้าหน้าตาเป็นไงวะที่มีครีบมีหางมั้งไม่รู้
ไม่รู้จักเลย ที่นี่ปลาม้าที่นี่ผมหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้จักเลย
เฮ้ย โอ้โหขับรถมาเป็นร้อยโลเลยกูเนี่ย <laughs> โดนตะเกียบปั่นมาเนี่ยเป็นร้อยโลเลย
โดน หลอกมากันอีกแล้ว
โอ้โห หลอกมาสักไกลเลย แม่งตกอยู่นู่นปทุมก็ได้แล้ว ใครบอกตกแถวนี้ปลากินดีเนี่ยยังไม่กระดิกเลย อ่ะท่านผู้ชม
ตัวแรกก็เกี่ยวหลังมา
เออ เสพธรรมชาติแล้วกันนะครับดูครับสวยๆงามๆอ่าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดนะฮะอันนี้คือ
ใหญ่
อันนี้บอกความนี่มันก็คือเนี่ยครับอันนี้แพตกปลานะครับแพตกปลาข้าวค่าเข้าเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาทต่อคน
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทต่อคนนะครับ
ลงได้ไม่จำกัด
ลงได้ไม่จำกัดนะฮะแต่บอกเลยครับใครบอกว่าปลาวัดเยอะไม่มีปลาเลยครับ <laughs> ไม่มีสักตัวเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาไม่มาตกนะนี่ไม่มีได้ไง นี่
มันก็มันปลาเก็ต
อ๋อปลาเกตจะมาไม่นับนะ
นี่เปลี่ยนเป็นแปดสิบก็พอตีใกล้ เปลือง
ปลาเราต้องปลาม้าให้ได้
เล่นผู้เล่นผู้เล่น มุกฮาฮานะท่านผู้ชมมุกฮาอย่าพาเครียด <laughs> เอ้ยเครียดกันหมดแล้วเนี่ย จริงๆปลาเยอะนะเราได้กันเยอะนะ นี่เราได้ละไอไอ ไอนะ ดมมันได้อะมา
โอ้ติดอีกแล้ว โอ้ย
ตีใกล้ๆก็ติดเหรอ
เออ
อ่ะเรายังมีปลาเก็ตนะครับ นี่ครับปลาเก็ตแม่งตัวเป็นโลเลย ไอเนี้ย ตัว โหตัวนี้แม่งเป็นโลเลยอะไอตัว
สวย เริ่มจบ
ใช่
เฮ้ยเจ๋งอ่ะตรงนี้ไม่ติดอ่ะดูดิไม่ติด
ปลาปกสวย สบายอ่ะปลาอยู่ฝั่งนู้น
โอเคท่านผู้ชม ก็เนี่ยไหนบอกไม่ติดต่อไง แกนี่ก็ปั่นจริงเลย
อืมสุดยอด โอ้โหดูไงหลุดไงหลุดหลุดหลุด
เอาตะกั่วให้เล่นด้วย
คือตอนเนี้ยเอาจริงท่านผู้ชมผมว่าปลาไม่รู้จักเบ็ดผมนะฮะคือ มันมันรู้จักแต่น้ำเค็มและน้ำจืดไม่รู้จักกันเลยเนี่ย
เฮ้ยก่อนมาผมก็เซียนน้ำจืดแต่ว่า
เออแต่ก่อนมันก็ตกน้ำจืดมันเป็นเซียนเลยนะ
ก่อนมาไอ้ไก่บอกเอ้ยผมนี่เซียนน้ำจืดนะ
เอาเหรอ ยังนะท่านผู้ชมมันยังไม่เอาจริงนะฮะเนี่ย
ยังไม่จบ ก็ยังมีมนต์
ฝนยังมีวันแรง แต่ในวันนี้ปลาไม่กินเลย
ยังไม่จบ
นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่กูมา
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
บอกแล้วเมื่อกี้เลี้ยวกลับตั้งแต่แรกก็ดีแล้วท่านผู้ชมไม่
ตอนแหม ตอนตอนมายังมีเออโอเคไกลยังมีความหวังเออได้ปลาแต่ถ้าตอนกลับไม่ได้ปลาสิ
ใช่
น่าจะล่อขึ้นไปท่าแร่เลยนะ
จะไปอีกเหรอ
โอกาสหน้าไปท่าแร่แม่งจบจบเลย อ่ะ
เปลี่ยนเป็นตอนนี้ยังไม่สายนะ
ไม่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  เดี๋ยวก็บอกเอาพี่ศักดิ์เซียนกำมังเป็น
เออมาเซกำลัง
เราอย่าไปเป็นเซียนกำมัง อ่ะเซียนกำมังนะฮะนี่เซียนกำมัง อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ อ่าดูมาดี ลอยมาไหลหย่อนใกล้ๆตัวนี้มีแตะครึ่งโล
ปลากินมันอ่ะสั่นติ๊ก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 นั่นนั่นนั่น
นะ
เฮ้ยเฮ้ยปะมะปะมะ
ปลา แล้ว
สะบัดใหญ่เลย
ก็ได้
ปะมะท่านผู้ชม
ได้ได้
ปะมะปะมะ อยู่ไหม
อ่าอ่า
เฮ้ยอยู่นี่หว่า
โอ้ตัดเลย
อยู่สิครับ ปลาม้าท่านผู้ชมเอาอยู่ครับโอ้โห ไม่หย่อนเมื่อกี้เองเฮ้ยปลาม้าจริง
เฮ้ยหมาจริงว่ะ มาแล้ว
โอ้ยในที่สุดเราก็ได้คอนเทนต์ไอ้โจหมุนกล้องไปแล้วโอ้ยขึ้นกล้อง
ออกมา
โอ้โห ปลาม้าครับมาหาปลาม้าเราก็เจอม้าแล้วครับโอ้โห
อ่าครับ สวยด้วยพอได้อยู่
โอ้หย่อนเมื่อกี้เองนะผู้ชม
นี่ไงเดี๋ยวยอดมั่งเอามั่ง
อ่า นี่ครับเมื่อกี้ไอ้ไอ้เราบอกไอ้ปลาดึงปลาดึงไอ้เราก็หันมา
ตัวนี้มาครับเดี๋ยวไซส์โลต้องมาครับ
นี่ครับปลาม้าครับมาแล้วตัวแรก เฮ้ยไงได้ปลาม้า <laughs> ตามหาม้าม้าก็มา
นี่
โอ้โห เฮ้ยได้แล้วเว้ย ได้คอนเทนต์แล้ววันนี้
แล้วบอกเจ้าของแพเขาบอกมีไซส์โลกว่า
อ่าไซโลแต่เราได้ตัวแค่นี้
อืม
อย่างน้อยก็เป็นม้าแล้วกัน
สามขีดสี่ขีดใช่ครึ่งอ่ะตีว่าครึ่งโลอ่ะ
อ่ะอ่ะตีได้อยู่
เออ
เย็ดเฮ้
มาแล้วครับไม่เอาใช่ไหมอ๋อให้ผมใช่ไหม
<laughs> หมา ให้
<laughs>
ขาดหลุด มาม้ามาม้า โอเค
โอ้โห กระโดดสะบัดจะคายใหญ่เลยสะบัด
อืมดีนะมันยังซ้ำ
ไอ้มันสะบัดมันสะบัดคายแล้วเมื่อกี้
เออ
ไม่เราคิดว่าจะไม่อยู่แล้ว
เมื่อกี้ดีว่ามันซ้ำนะ
โอเค stop ได้เลย
ไทยทุ่นมันอ่ะ
นั่นแหละเมื่อกี้มันกินตรงไหนตีมันตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันมา
ไทยทุ่นมันอ่ะ
อีก
เออ ท่านผู้ชมมาแล้วปลาหมา มาถึงขับมาร้อยโลเอาปลาหมาตัวสามขีดแม่งเฮ้ย โอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้แล้วครับเราได้คอนเทนต์แล้ววันนี้
ไม้ก็มี
เอออย่างน้อยก็มีคอนเทนต์แหละ เฮ้ยอ่ะก็ถือว่าได้แล้วกัน เดี๋ยวรอดู จะมีอีกไหมนะฮะลุ้นต่อไปครับม้าครับม้ายุทธยาครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมตอนนี้สวะมาแล้วครับ ปลาม้าก็ ก็รอดูแล้วกัน เขาบอกปลากินน้ำลงแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำลงแล้วครับ ลงมาพร้อมกับสวะ มา
เออปลาม้ามันก็กินอยู่แค่ตรงนี้แหละ
กุ้ง อีกกิ้ง
ดึงตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อาจจะไซส์ไม่ใหญ่
มาท่านผู้ชม
ทางนี้
ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ดึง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 อยู่
ดึงแล้วมันซ้ำตอนนี้มันไม่ซ้ำ
มันไม่ซ้ำอันเนี้ย
กิ้งไหม
อีกหนึ่งอีกกิ้งหนึ่ง
จะได้ครบคู่ไหม งั้นเดี๋ยวกินไม่อิ่ม
ไม่เมื่อกี้วัดตั้งแต่ตอนที่ทิ้งแรกก็ดีแล้วไอ้ปวด
ตัวเล็กมั้งนะ
ใช่น่าน่าจะเล็ก
ถ้าตัวใหญ่มันกลืนเหมือนประมาณ โอ้โหมองดูดิ
วัดก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยยกขึ้นมา
ดูดิแล้วปากแม่น้ำออกจากแม่น้ำป่าสักเนาะไม่พอรีร่องอ่ะ
เออไม่ซ้ำเว้ย
ไม่สามสามอีกกิ้งก็หวดเลย ประมาณประมาณ
ปลาม้าปลาม้าโอ้โหดึงอย่างเมื่อกี้ เมื่อกี้เฮ้ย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 ดูอยู่ขันไปดึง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 อยู่อยู่
เออ
ไม่ซ้ำ โอ้โหตีโกเลยวะ
อืมเนี่ยแหละมันก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ
เช็คเหยื่อดิกุ้งหมดแล้วมั้ง
ไม่ใช่ติดแล้วเหรอสองขีด
โอ้โหกลับไปแล้วตัวหนึ่ง
อืม
เกี่ยวพวงสามตัวเหลืออยู่แค่นี้โอ้ขาด
ใช่ไหม อาจจะกัดไปอ่ะ
นี่แหละแหว่งหมดเลย
ตายแล้วด้วย ใช่
เอ๊ะตีไหมไหม นี่ สามเป็นพวงเลย
วนอยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้มันก็เกมของผมนะดึกๆแล้วก็หายไปสองตัว
เออปลาม้ากินข้างท่านผู้ชมเปิดอยู่ปะ
เปิดอยู่ครับ
โอ้เมื่อกี้ปลาม้าดึงอยู่แล้วนะกุ้งโอ้เสียดายไม่อยู่
เอาอ่ะมันมันมันโยนท้ายแล้ว
อืม
มามามา มาสบายต้องมาแล้ว ที่ไหนมันก็ไม่
เมื่อกี้ดึงไปแล้วท่านผู้ชมที่ถ่ายไว้นะครับ ไม่วัดครับมัวแต่ห่วงเปิดกล้องฮะ ไม่ได้ปิดงามๆเลยไม่งั้นเราปิดจ็อบงามๆไปแล้วแหละ ที่นี่ประมาณเยอะจริงที่นี่นะครับจังหวัดอยุธยานะครับค่าคันเท่าไหร่นะเกียรติไอ้ค่าเข้า
หนึ่งร้อยบาทครับ
ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยบาทกี่คันก็ได้ครับผม
กี่คันก็ได้ วันนี้นักเกียรติเขาแบบจัดให้เต็มมากนะฮะโอ้โหคือจริงๆผมจะไม่มาฮะวันเนี้ย
จัดเต็มนะครับ
<laughs> แต่เขาจองทำอะไรไม่หมดแล้วอ่ะ
หนึ่งหนึ่งร้อยโล
ร้อยกว่าไหล
กุ้งเหรอ เหยื่ออะไร
ร้อยกว่าไหล
วัดเลยโถ
โอ้ ไม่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 สายโยก็ อะไรนะ
หาเล็ก
เออปลาเล็ก
กล้องเอออยู่โอ้ยตะโกกโกกครับโกก
กระมัง เกียรติตะโกกร้อยโล
ร้อยโลตะโก
ร้อยโลมาเล่นตะโกกครับท่านผู้ชม
มาแล้วครับตะโกครับ
ตะโกกครับ
จริงๆตกตะโกกตกปทุมก็ได้
ปลากินน้ำลง
เอาไปตะตมอะ
นะ
นะครับ
รอดูรอดู
รอดู
เฮ้ยแต่มันต้องกินนะสังเกตเขาเขาจะออกกลางคืนกันนะอ่าถ้ามัน
รอม้ารอม้าครับ
รอน้ำลง
ใช่ใช่ใช่
รอม้าอีกสักตัวครับ
รอไม้สักตัวครับอ่ะ
รอดูออกมาออกมา
ไม่รอที่ตรงเพื่อนมันมันมันไม่รอ
ไม่ร้อนร้อนไม่ร้อน อีกกิ้งวะเอาจะได้มีคู่เป็นนึ่งซีอิ๊ว
ใช่
นึ่งซีอิ๊วดีกว่าผมว่า
มาเลยมาเลยต้อนรับ
ปล่อยกิ้งสองกิ้งมา ถูกต้องจะมาตกมาถวายครับ
นี่นะครับ ที่นี่คือหมายธรรมชาติอีกที่หนึ่ง จังหวัดอยุธยานะครับแถววัดพนัญเชิงนะฮะตรงสามแยกเลยฝั่งนู้นแม่น้ำป่าสักนะครับแล้วก็ฝั่งนี้แม่น้ำ อ่าเจ้าพระยานะครับมาเจอกัน เราก็ยังไม่เจอตัวใหญ่ๆ
วันนั้นที่ลานก็นู่นไงเอ่อที่ตำรวจทำได้
นี่ คันไหนนี่
เฮ้ยเบอร์สิบห้า
เจ็บภาคหมดภาคตัดภาค
ถ้าเป็นเบอร์เล็กจะได้อยู่นะเบอร์ไม่ได้
ไม่สวายไม่ต้องเบอร์เล็กหรอกพี่
ไม่สบายอ่ะ
สวายสวาย
อืม
นี่เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่เมื่อกี้นี้
นะ โอ้โหผมกับปีนี่ รอบทศรัฐวัฒน์เลย
ปีดนี่คือจบเลยนะปิดจ็อบเลยนะสวายตัวนี้คือปิดจ็อบเลยนะ
ปิดจ็อบเลย ปีนี้มาทั้งปีอ่ะได้ตัวเดียวเลยมา
มาท่านผู้ชมดึงเลยนะฮะเมื่อกี้
ผมว่า
ต่อสิไว้ซ้ำสิ เดี๋ยวเสียชื่อ
เพราะว่าตรงนี้ต้องมาช่วงน้ำแดงเนี่ย
โอ้ถ้าเกิดน้ำแดงนี่
ข่าย
บันเทิงนะ
น่าจะบันเทิง
ดึงแล้วปล่อยเฉย
น้ำแดง
เฉย
แต่น้ำแรง
อ่ะคำนี้นะฮะเมื่อกี้มีดึงอีกแล้วแต่ว่า
ถามเขาบอกใครน้ำแรง
ยังไม่ต่อนะ
ก็แรงเลยดีกว่า
พี่ถ่ายดอยตกกุ้งพี่โอ
ใหญ่ดิ
้
ว่าเราแล้วก็ตกกุ้งดีกว่า
นี่ครับตกกุ้งครับพี่นี่
ตัวใหญ่เลย
โอ้ นี่ครับตัวขนาดนี้โอ้ โอ้ กุ้งแม่น้ำของจริงนี่ตกกุ้งนะครับ
พี่อย่าเพิ่งไปนะขายให้ผมก่อน
<laughs> มาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห
โอ้จัดการ
ตกกุ้งเมื่อกี้เราได้กล้ามกุ้งมา โอ้ที่นี่กุ้งเยอะจริง
เฮ้ยกุ้งกุ้งนาเหมือนกันเลยกุ้งกล้ามเลยน่าจะไซส์เดียวกันเนี่ย
หน้าสายเดียวกันแหละเมื่อกี้เออเออ
ไซส์เดียวกันนะ
ของเราได้มาแต่กล้ามพี่เขาได้ตัวมาเลยนะครับตกกุ้งครับ
แล้วหมดแล้วหมดแล้วเป็นพวงบ้างเลย
โอ้โหสุดจริงเป็นไงพี่ที่นี่หมายนี้ อ้าวเงียบหมดเลยพอบอกหมายนี้
เอาละ เออเป็นไง
ก็ถือว่าไม่ไม่
ก็ถือว่า
อะไรอะ
พูดยังไงดีนะ
เออ
จะพูดยังไงดี
มันเป็นมันเป็น
เอาความจริงเดี๋ยวคนดูตามมา
อ่า
อยุธยาอยุธยา
แต่ถ้าถ้าสวายก็ไม่แนะนำเนาะ
ไม่แนะนำสวายไม่มีครับ
มันก็โอเคอะ
ที่นี่เน้นตกปลาม้า
ปลาม้าปลาเกล็ด
อ่าปลาม้าปลาเกล็ดดีกว่านะฮะตกปลาเกล็ดดีกว่า
ปลาเกล็ดไซส์สวย
อืม
สวยสวยแล้วแหละ
ไซส์สวยมาก
ปลาเกล็ดสวยเลย
ปลาม้า
เออยิ่งถ้าเป็นปลาพรมนะ
ปลาพรมเยอะจริงไอไอ ไอโดมโดมเอาเอาไอ้นี่มาเอายกปลามาเลยก็ได้อ่ะมาถ่ายให้คนดู ไหนๆก็ต้องเอาขึ้นลอยอยู่แล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเอาปลามาให้ดูนะครับนะครับท่านผู้ชม
โอ้เอาบอกว่ามีห้าเดิมพันกันได้เลยมีห้า
อ่ามาแล้วครับ
มีห้าโล
อ่าศูนย์ศูนย์นะครับอ่าศูนย์ศูนย์อ่าย้อนแสงย้อนแสง
ไม่ได้มีตะกร้อเลยครับไม่มีตะกร้อนะ
นี่นะครับ เราชั่งกันเห็นๆนะครับ หมายนี้
เยอะ
ตัดกระชังออกไปครึ่งครึ่งโลอ่ะ
อะไรห้า
ห้าโลสอง
ตัดกระชังตัดกระชังอ่าประมาณห้าโลห้าโล
ไม่มีตะกร้อนะ
อืมนี่ร้อยมาลัยล้วนๆนี่ครับ
ตะกร้อจะกินเยอะ
นี่นะครับ
โอ้มีตะเพียนสวยมากเลย
สวย
ตัวสวยนะครับดูครับโอ้โหนี่ปลาเกล็ดล้วนๆนะหมายนี้ เป็นไงสนุกใช่ไหมได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ถือว่า
มีปลาหนังก็ใส่ยูครับสามตัว
ก็ผ่าท้องมาก็น่าจะอิ่มนะฮะหมายนี้ ห้าโลนะครับเท่ดูครับ โอ้โหเป็นไง ห้าโล
ตะกร้อได้เยอะกว่านี้
ใช่โอ้สุดจริง
กุ้งอีกนู่นกุ้งแม่น้ำดูอีก
กุ้งแม่น้ำอีกโอ้โห หมายนี้สุดจริงครับค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทต่อหัวนะครับ เออใช่ยังมีปลาม้าปลาตะโกกตรงนั้นอีกนะครับ ห้าโลกว่านะเบ็ดเสร็จอะห้าโลกว่าละ ทั้งเหลี่ยมเอาโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับกับการมาตกปลาที่ไหน
อยุธยา
อยุธยาวันนี้นักเกียรติเขาจัดเต็มมาก
ครับผม
โอ้โหจองคิวล่วงหน้าขนาดนี้
โตโผ
ไอ้โดบอกกูไม่รู้เรื่อง
โตโผใหญ่
โอ้ยเป็นไงวันนี้ปลาเก็ตล้วนๆเลยเมื่อกี้ชั่งให้ดูแล้วกิโลนะห้าโล
ห้าโล
ก็ตีประมาณห้าโล
ห้าโล ห้าโลแล้วก็ยัง
ปลาม้า
ประมาณปลาม้าอีกนะครับสนุกไหมหมายนี้ได้นะได้ได้ก็คือ
บรรยากาศดีพักผ่อนได้
ใช่ครับแต่ถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเกิดบอกว่าจะมาตกสวายหมายนี้ ไม่แนะนำ ไม่แนะนำนะ
มันไม่กินอยู่แล้ว
ช่วงนี้ไม่แนะนำ
ไม่กินอยู่แล้ว
อืมมันต้องน้ำแดงนะต้องน้ำแดงอย่างน้องว่าต้องน้ำแดงนะน้ำแดงน่าจะโดนหมายนี้นะครับก็ส่วนมากจะเป็นปลาเก็ตนะครับก็น้องก็ตีส่วนมากเป็นร้อยมาลัยหมดเลย
น้ำอะไรล้วน
ร้อยมาลัยล้วนก็คือได้ปลาพรมปลาอะไรบ้างนะปลาสายยู
สายยู
ตะเพียน
ตะเพียน
กระมังตะโกก
ไซส์
โต
โอ้โห
ครบ
สวยเลยนะครับก็คือครบทุกสายพันธุ์น้ำจืดแล้วแล้วก็ยังมีนานามาตกตกกุ้งนะครับตกกุ้งนะครับ
ที่ได้กุ้งอีก
ใช่ก็วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่พานานามาตกปลากันหมายธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับเดินทางไปร้อยโลครับ ไม่ใช่ปลาร้อยโลนะเดินทางร้อยโล
ร้อยโลร้อยโล
ก็ถือว่าวันนี้สุดแล้วครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับดูว่าจะจะตามหากระพงยักษ์เจอหรือไม่นะฮะ อี พี หน้าเจอกันที่บ้านตะเพนต่อนะครับเพราะว่ากระพงมันเข้า เดี๋ยววันนี้มีอะไรแนะนำไหมใครมาตกหมายนี้แนะนำไหมเอาเซียน นี่เทพเลยนะเทพนะเทพจริงเทพจริง
เซียนเซียนเซียนสุด
เอ้ยแต่ผมว่าถ้าตกตะกร้อได้ดีเยอะเยอะ
เออแต่ตก
ใช่ตกตะกร้อได้
กว่านี้นะ
ก็อ่าแนะนำ
นะ
เยอะนะ
แนะนำแนะนำ
ตกลำตกตะกร้อนะครับน่าน่าจะได้เยอะกว่านี้ครับ
ใช่ใช่โอ้โหถ้าเกิด
อืมเพราะ
ตกตะกร้อนี่น่าจะว่าไง
ต่อ
ก็ติดติดแต่ว่า
อันนี้น้องก็พูดความจริงนะ
แต่ว่าก็ ก็โอกาสได้เยอะไง
เออ ก็แต่ก็โอกาสได้เยอะไง
อ่าแต่โอกาส น้องเขาใช้เบ็ดเดี่ยวนะเบ็ดเดี่ยวมีโอกาสได้ตัวมากกว่าเออแต่ถ้าเกิดตะกร้อมันเบ็ดมันเยอะมันก็อาจจะติดเยอะหน่อยนะฮะก็อย่างน้อยแต่วันนี้ผมได้ปลาม้าครับท่านผู้ชม
นี่ขนาดเบ็ดเดี่ยวยังได้ขนาดนี้นะเออ
อ่ายังไม่โชว์เลย
เออยังไม่ได้โชว์เลยอยู่ในนู้น
ครับ
โอเคนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านนะฮะที่คอยกดติดตามคอยกด subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ อี พี หน้าครับดูว่าจะล่ากระพงยักษ์เจอหรือไม่ติดตามชมครับวันนี้ขอบคุณครับเย้ อ้าวครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออ ห้าโมงกว่าแล้ว
หมดแล้วนี่